จังได จังไว้มาได้ทุกวัน
ตบมือตบมือตบมือ
ในยามมันนั่งข้างกัน เอาเบอร์ ทุกวันจะไป เอาหน้ามันมามันนะ ที่ไอ้มันนะ มันใจ ป่าได้ เป็นไปได้ ว่า อายเด้อ
เงิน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 
ให้แม่ ที่เคย
ป้อนเงินป้อนเงินหมอลำก่อน
เดี๋ยว ให้จบก่อน
ค่ะค่ะ
ใจเด้อปะดา กับน้องเด็กคนบอกใจ แท้ เธอจริง
เอาป้อนใส่บัดป้อนป้อน
บ่แม่นบ่ฮักบ่มาบ่ลำเมียเมียเด้อ อายกาไปสายเด้อ เดี๋ยวกัน
ป้อนใส่ป้อนใส่
ได้ คือ ลูกสมือดู
เอาตบมือ
ปรบมือลูกปรบมือลุง
ค่ะค่ะเงิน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 ค่ะเงินเงินเงิน
ขอเพลงอะไรนะ
ขอบ
อ๋อ
เอาขอบคุณค่ะก่อน
คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเพลงเมียเช่าหน่อยค่ะ
เมียเข้า
โอเคค่ะ ขอเพลงเมียเช่าค่ะ
โตเกียวขอเพลงห้อยใจ
ลำโพงลำโพงเอาวางไว้ตรงนั้นก็ได้ลูก วางไว้พื้นก็ได้
เดี๋ยวเธออยู่
เออ
เห็นบ้างไปเป็นแต่ตาตาไป แต่หัวใจได้รับไปไม่ไปแต่ลง
โตเกียวมาก
ก็ดีป่าจากบ้านเดินแต่เราเลยไปจะก็ใจเลยนะลงมามามาตกแล้วละลวงมาก็
โตเกียวมากเลย
ตาย
ป้อนป้อนโตเกียวป้อนใส่
อีลุงอีลุงอีลุงตบมือหนู
เอาตบมือตบมือโอ้เก่งจังเลยโอ้
<laughs> ขอเพลงเมียเช่าค่ะเมียเช่า
เมียให้ หนูเป็นเอายังไงอ่ะ
ไอ้ยังคือเมียเช่าคือขืนต้นเฮ้ยเอาเฮ้ยเขาเรื่องเฮ้ย
โอ้ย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 
ไอ้ยังคือเมียเช่าเฮ้ย
แค่เสียง
ของเรา
ใจเด้อเด้อ กับตองในคน ว่าใจเด้อเด้อเคยกิน ว่าแม่นบ่ฮักละลาบ่ ไปเรียนเมียเธอ อายกากะไปสาเด้อเดี๋ยวคนละกัน เล่ พี่เท่า
โอ้
ขอเพลงยายแล่มยายแล่ม
ลูก จะเล่นไปตอนเช้า
จ้า
ดูข้างไว้ก็ไป
อย่างนอกบ้าน
ถ้าตลาดดาวก็ไป จะเด็กยังไงจะทำมาเดินทำมาเดินทำมาเดินเพื่อใจ เดินไอ ทำมาเลย ลูกจะไม่ได้จะอายฟันจะมีอะไรเรื่องจะตัด
เอาขอเพลงเมียเช่าก่อน
ลูกตบมือตบมือ
ตบมือตบมือ
โตเกียวปรบมือนะเกียว
พี่พี่พี่ของแท้ของแท้
ของแท้ของ
โตเกียว
ของแท้
อะไรของแท้ของแท้เร็วเร็ว
ตอนที่แม่ที่แม่ที่แม่ที่เก่าแม่ที่แม่ที่บ้านที่แม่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 บ้านว่าเราก็ได้
อ่ะ
โตเกียว
แม่ แม่มาได้บ้าน จบแล้วไอ้ลูก
โอ้
ได้
ตบมือ
<laughs>
เก่งจังเลยโตเกียวโตเกียวตบมือตบมือตบมือให้พี่หน่อยตบมือให้นัก
โตเกียวปรบมือโตเกียว
ขอเพลงอะไรอะไรนะ
ร้องหน่อย
ไอ้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวจี ขอบคุณค่ะไหม
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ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 
สะอาดสะอาด
เนี่ยเท่า
อ๋อเมียเช่าอะไรนะขึ้นต้นยังไงคุณลุงเมียเช่าอย่างเหรอ
คุณพ่อหน่อย
ในของมึงในขอเรื่องเมียเช่าที่คนไหน
ฮะเนี่ย
เขาว่า
แกคือ ก่อนนั้นแบบนี้
นะ
เอา
น้องปรบมือแล้วน้องปรบมือ
นี้กันเสียมันมีกัน กันมีก่อนไม่มีเจ็บมันเขามีสิบบันเขาก็มีสิบบันเขามีสิบบันเขามีก็มีสิบบัน สิบบัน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  สิบบัน เอามือแปะแปะตบมือแปะ
ตบมือแปะแปะ
โอ้ยใจแรงเลยแบบเสียงคนลือเสียง
เสียงคนลือมันเล่นตัวอย่าได้เนี่ยเรา ข้านั้นแต่เธอดีกันคนเดียวมีแต่กันจะเคยกันแล้วก็ เรา ลูกตบมือเนื้อ
ลูกปรบมือ
ลูกตบมือเนื้อ
เก่งมากค่ะ
โตเกียวตบมือตบมือโตเกียวตบมือให้พี่หน่อยโอ
โตเกีย้วกับฟาดมาลูก
ค่ะ น้องแกเคย
โอ้ย
ใจไปเด้อไปต่อ
แล้วก็ อาเกียวแก้ว
เดี๋ยวคน
รัก
เย็น
โทษโทษ
น้องในฝนออกใจ
นี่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 
นะเพ คอยมาแม่แม่บอกให้แม่ที่ไหนนะให้ทาหัวใจ ให้เดินไปที่นี่เลย ข้าเราตกดีเราไม่มีนะเรามีนะเรา เปลี่ยนที่ให้เราเราปกติเธอคนเดียวเราไม่ให้ใคร ทำแต่โน้นแต่ที่ที่คือเราด้วยใจคือเราให้ใครเราทำแต่เราจะแต่ที่จะเกิดเราดูแต่คือเราไม่
น้องเตือนเพื่อนกับผม
โตเกียวปรบมือ
โตเกียวกับผม
โตเกียวปรบมือให้พี่มาแล้ว
อร่อยนะ
โอเค โตเกียวกับห้อง โตเกียวกับห้อง
Happy birthday,
คือว่า ทำไม เข้าเสร็จ ฮะ เออโตเกียวมันโตเกียวมัน
ปรบมือค่ะ
<laughs> โตเกียวมัน <laughs>
น้องกับมือข้างหลังมาเนาะ ยุ่ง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  ปรบมือค่ะ
เราเลยนะ เปิดที่ความเด้อ เออ
แม่เสือสาวอีกาสวย ออละช่วยทำเธอยิ้มทำเล่เล่ แต่ดอกยิ้มชิมได้ไหม ให้ ใจ
ปรบมือค่ะปรบมือ
เออโตเกียวมันโอ้ว่ะ
เอาบัดนี้พี่พูดดีเกินไปดิพูดดีเกินไปได้ สั่งสั่งจ้าเธอไม่บอกรู้ใส่เดินแล้วไม่ แล้วก็ต้องทำงาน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 ไม่มันไม่ไปไม่ได้อะไรเป็นเรื่องเหมือนปากปากกระโดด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  ไปแล้ว
ปรบมือค่ะ
โตเกียวปรบมือ
จบหรือยังคะสวัสดี
เฮ้
สวัสดี FC ก่อน
ฮาดาร้องกระต่ายบีบาบกระต่าย
โตเกียวมัน
เพียงยังไม่เกิดแค่นี้เลย
เออ
ผู้บ่าวมาบ้าง ผู้บ่าวผู้บ่าวได้บ้าง ผู้บ่าวได้บ้าง เฮ้
โตเกียวกับมาโตเกียว
ฮาดาร้องกระต่ายบีบาบกระต่าย
โตเกียวปรบมือให้พี่ค่ะ จบหรือยังคะ
ตาไม่ไอแต่ถ้าไม่ไอถ้าไม่ใจเลยเป็นคนมึง ผู้นี้นึกว่าผู้นี้มันเจ็บมันได้หาแล้วมัน มันมีหนองอีเงือในเออเด้อเด้อ
คือดังดีแล้วพวกนี้หน่อยไหม
อยู่ไกลกันห้องกระโดด
ปิดตรงไหนอ่ะ
โอ้ ลุง พี่ขนมลุง
พักเมื่อยกันลูกเหนื่อยแล้ว
พักพักเหนื่อยก่อน
ฮัลโหล
นั่งล้างเหนื่อยแล้ว
เอาสวัสดี FC ก่อน
ฮัลโหล ฮัลโหล
ลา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  FC ก่อน
สวัสดีค่ะ มัน จะมาแต่งหน้า
โอเคค่ะ
แต่งหน้าก่อนได้ค่อยไป
ค่ะบ๊ายบายก่อน
นี่พี่เราแต่งหน้าจะคนจะหาว่า
ลุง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 
มีนะขาวป้าก็นะขาวแท้ก็บอกแบบเนี้ย
อืม อืม
แล้วแค่ใส่เลยสักขาวเป็นไงคะแล้วมันก็แดดนะคะก็ใส่นี้นะคะ ห่วย
สั่งซื้อที่ไหนคะ
ตอนนี้ที่ตรงกดตะกร้าเลยค่ะ
หรอ เยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะมีคนเยอะด้วยมีคนคอมเมนต์
โอเค อืม มีคนคอมเมนต์เยอะด้วยเหรอ
เลย
ทาแล้วสวยเหมือนนิตาเลยเหรอ
คอมเมนต์แล้วทาแล้วสวย
สวยเหมือนใครคะ
ทาแล้วสวยว้าย
สวยเหมือนใครคะ
ว้าย จ้ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล กระบะกระต่ายบีบาบอกระต่าย
โตเกียว
ป้าจ๋า
จ้าลูก
เปิดเพลงบ้างไปแสหน่อย
ป้าเปิดไม่เป็นค่ะลูก ร้องไปเลยจ้าร้องไปเลยค่ะ
เปิดทีวีสิป้า